ตะวันบี้บี้หน่อย ปั้นตั้น ตั้นบวกเออ เออฮุก ฮุกตรงฮุกตรง ลูกองอัปเอออัปคัดตรงได้อัปคัดตรงได้อัปคัดตรงได้อย่างนี้ บึ้งเออ เออ ได้แรงปะทะ ต่อยกันแรงๆเอออัปคัดตรงได้เขาก้มอ่ะ เขาก้มกับอัปคัดตรงเออ เออได้เข้าเห็นไหมพยายามต่อยมันจะเข้าเออเออ ต่อยแรงๆดีแล้วได้แรงๆต้านลงนวมอ่ะ เออ ปั้นดีเออ มีอัปคัดตรงอ่ะเออมีตรงฮุกตรงตรงอัปคัดตรง เอาก้มอ่ะ จิ้มปั๊บ ปั๊บเออดี มวยไทยมาต่อยกับเราเสร็จแล้วหมดอ่ะทุกค่ายอ่ะตอนเนี้ย น้ำหนักเด็กๆด้วยกันนะเสร็จเรา ต่อยลูกต่อยลูกต่อย เป้าใหญ่ก่อนลูกเป้าใหญ่ก่อนจิ้ม จิ้มเป้าใหญ่ท้องลิ้นปีก่อนแล้วฮุก หมดแล้วพี่ตะวันหมดแล้ว พี่ตะวันหมดแล้ว จิ้ม หมดแล้วตะวันหมดแล้วพี่ตะวันหมดแล้วเดินเบียดเลย โป๊ะเออหน้าอกท้องตรงฮุกตรงตรงฮุกตรงเออนั่นแหละนั่นแหละเดินเบียดเลยรถปั้นรถถังโป๊ะโป๊ะโป๊ะเออนั่นนั่นนั่นถูกถูกวิธี ปั๊บปั๊บเออมวยฝีมือเราอย่าให้ตั้งตัวอย่าให้ตั้งหลักอย่าให้เล่นฝีมือ เดินลำตัวอัดลำตัว ลิ้นปี่ลำตัว เดี๋ยวลงเองเดี๋ยวลงเองคนอื่นนะ โป๊ะเออต่อยมวยไทยก็ต่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวลง เออต่อยมวยไทยต่อยมันเงี้ยลง ปั๊บ มี overhead ขวาก็เข้านะซ้ายกับขวาเนี่ย ลำตัว อ่า อ่า โป๊ะดี อ่าดีป้องกันตัว เปลี่ยนแล้วดี ปั้นดีดีขึ้นเยอะ ขาดระยะ ใหม่อย่าให้เขาค่อมขาลูก ขาซ้ายเราหนีหนีนะอย่าให้เขาค่อมแต่เราพยายามค่อมขาเขา ขาอยู่นอกขาซ้ายอ่ะขาซ้ายเราอยู่นอกเวลาต่อย ใหม่ต่อยหน้าอกลำตัวก่อน ต่อยหน้าอกขวาต่อยหน้าอกแล้วฮุก ต่อยหน้าอก โอ้เหตุขวาได้เมื่อกี้นี้ อ่า มือมือขาดีเห็นไหมขาดีปุ๊บเนี่ยถ้าขาดีปุ๊บขาไม่ตายแบบน้องปั้นน่ะ ขาไม่ตายเขาต่อยไม่ได้ เออเออถ้าขาปักปักหลักเมื่อไหร่โดนหมัด ขาต้องขยับสเต็ปมีสเต็ปเข้าออกซ้ายขวา ปั๊บปั๊บอ่าเห็นไหมต่อยไม่ได้ฮะพอขยับขาเขาต่อยไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมทำแบบน้องปั้นอ่ะ อ่าเห็นไหมถ้าขาหยุดนิ่งก็โดนหมัดโดยซ้ายขวาเนี่ยเออเออ ไม่รู้ไม่รู้ละ ลงนวมต้องเจ็บ ต้องมีแรงต้าน อ่า อ่า นี่ อย่าเชิดหน้าเก็บค้างน้องใหม่ ถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกันเสร็จเราอะเสร็จเราเราลงรวมกับผู้ชายอย่างเงี้ยเสร็จเราต่อเป็นชุดตรงตรง แยก เบรกอ่า อ่า อ่า เบรกเบรกถอยหนึ่งเก้า ถอยหนึ่งเก้าแล้วต่อยได้เลยถ้าเบรก เห็นไหม